ห่างหายไปโดนนะครับอาจที่ลืมคำเว้าคำจาเนี่ยโทษทีขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหนูหนังหนาๆใส่ลงไป ผักขมแก่ เอา ใส่หลายเป็นขมครั้งเดียวล่ะ ผักขมย้ำเนี่ย เอานะครับก็สวัสดีนะครับพ่อพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ห่างหายไปโดน นะครับครับนี่ละบรรยากาศคั่วหนูสูตรทีมงานหากินถิ่นอีสานนะครับมามื้อนี้ก็ มาจัดเลย นะครับมื้อนั้นใดมา สองตัวนะครับแต่ แกสิมีความระมัดระวังขึ้นมาจังหน่อยนิดนึงอยู่นะครับก็คือบ่อยากทายเห็นแบบ เอ่ออีหยังมากมายนะครับพี่น้องเห็นตัวเห็นตนมันอีหยังหลายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาบางอันที่ผิดบางอันผมคิดว่าน่าจะเป็นความผิดจาก การเห็นตัวหนูนะครับโอ้ยนะครับจะเป็นอยู่ยากอยู่ซ่านะครับวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮา นะครับมันเราบ่คือทางฝรั่งเพิ่น นะครับทางฝรั่งเพิ่นเขาเจ้าบันว่าเป็นอ่าเป็นสิ่งที่มันสยดสยองบันว่าโอ้ยเห็นหนูลกขนก็บ่ได้ นะครับเห็นหนูดิ้นแนวๆก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอานะครับว่ากันไป นะครับนี่แหละพี่น้อง นะครับโดนๆมาพอเทื่อนึงนะครับ สามเดือนบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับกับสูตรคั่วหนูนะครับสูตรหากินที่อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ นะครับก็ คั่วสูตรนี้นี่นะครับเป็นสูตรเอ่อผัดน้ำมันจักหน่อยนะครับน้ำมันใส่บ่หลายนะครับจะใส่หลาย นะครับมันจะได้หอมหนูยำนี่พี่น้องหนูน้ำนี่มันจะเริ่ม เสามันได้แล้วมันบ่คือจังหนูยำเกี่ยวเขา แต่ก็มันอยู่นะครับแต่บ่แม่นก็บ่ถือว่ามันซ้ำน้ำเกี่ยวเขาพี่น้อง ผมก็เลยต้อง คั่ว น้ำมันผัดน้ำมันให้มันจักหน่อยซะก่อน ห่างหายไปโดนนะครับอาจที่ลืมคำเว้าคำจาเนี่ยโทษทีขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหนูหนังหนาๆใส่ลงไป <coughs> จากมันควันไฟ พี เอ็ม สองจุดห้าหรือจากมัน ควันหอมของน้ำกลิ่นน้องมือนะ นะครับไฟก็ไหม้มืดพี่น้องน้ำทงน้ำทาอีสานบ้านผม ไหนเครื่องไหม้เนี่ย ยังให้มันไหม้กระโดดเดียวไฟก็ได้ มองหาหนูก็จนบ่มีมองสิหาพี่น้อง หาน้ำพุมน้ำเพิ่มไป หนูก็จนบ่มีมองอยู่หรอ นี่น้ำปลาตาหน่อไม้พี่น้องขาดบ่ได้ โอ้ย ช่วงที่หายไปเบิ่นว่าผมบ่หาที่พี่น้องผมหาอยู่แต่มันลงบ่ได้ซื่อๆผมก็เลยบ่ได้ลง แต่ครับตอนโอ้ยห่วย ถือจังได๋จังใส่ตอนปลาแดก แม่นคักเป็นตองปลาแดกใส่พี่น้อง โอ้ยขวัญแม่ นะครับสำหรับไอ้ซ้ายเด้อ นะครับตอนนี้กลับขึ้นมาแล้ว แต่หันมนมีเวลาหาอยู่หากิน นะครับยากการยากงานเดีย ยากอยู่แต่ใดละนานเบิดปีแล้วพวกกองนั่นนะ โอ้ยบ้านฟ้าหมอก็จะแม่นมาบัวบาลานครับเว้ย ใส่บะเขียพี่น้อง บะเขียคืนบะเขียพลอยก็ได้ ใบอีตูไทยใบกะเพราพี่น้อง บะเขียพลอยมันสิบะเขียบะเขียอ่อนนี่มันสิให้ น้ำอุลัว นะครับน้ำมันสิขุ่นๆน้ำมันสิอื่นอีตีน้ำบ่ใสติงลิง คือจังเขาแกงอ่อมธรรมดา โอ้ยกินฮอดพี่กินฮอดน้องอยู่เด้อบ่แม่นบ่กินฮอดพี่น้อง เนาะ คั่วเรื่อยๆนะครับคั่วไปเรื่อยๆจนมัน เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบให้มันไหม้กระทะจักหน่อย คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่า มันสิแห้งหมดเลยพี่น้องแห้งจน ขูดกระทะใส่จักหน่อย ไอ้ซ้ายหลายคนยังเป็นห่วงอยู่โอ้ยอย่าขูดกระทะใส่หลายว่าซั่นว่า อันตรายเด้ผู้กองว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะ ของเสียบก็ดีนี่แม่ <laughs> นะครับขูดใส่มันน้ำมันสีแดงพี่น้องอด มันใหม่ๆกระทะจักหน่อยมันสิเฮ็ดให้น้ำแดงตรงๆมันสิแซ่บนะครับ เอาขอบคุญขอบคุณไอ้ซ้ายที่เป็นห่วงครับพี่น้อง มักสดหรือมักจำ เพื่อนผมนี่มักจำพี่น้องบ่มักสด มันจังนัวใส่น้ำหน่อยๆ โอ้น้ำแดงจึงครึ่งพี่น้องเห็นบ่นะ บ่แม่นแกงพะแนงเด้นี่ เติมน้ำแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ลูกโดด ลูกโดดหอมๆนะครับโอ้ปั่นหัวผักบัวเอารสลูกโดดไหม นะครับจากน้อยก็ซิมแล้วก็ ใส่ผักเลยพี่น้อง โอ้ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยบัดนะโอ้ผักอ่อนผักขม บ่ได้ไปเอาผักขมบัดนะ ผักหอมนะครับใบกะเพรา โหระพา ผมใส่ลงไปเลย ครับ มามาชิมน้ำกันพี่น้อง โอ้เริ่มหอมแล้วหอมแล้ว ปรุงเทื่อเดียว โอ้ยลูกโดดไหมลูกสดคำใหญ่ๆเด้พี่น้องลูกโดดบ้างไง โดนได้ไทยพี่น้องเบิ้งพี่น้องน้ำแดงจึงครึ่ง บ้า บ่เสียไปหาหมอพี่น้อง <coughs> ปวดหัวแล้วล่ะ หอมห่วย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  มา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 พี่น้องไปน้ำกินน้ำกันครับ ลืมพี่น้องพี่ผักขมได้มาหรอ ผักขมแก่ เอา ใส่หลายเป็นขมครั้งเดียวเหรอ ผักขมย้ำเนี่ย พริกแต่ว่าผักขมมาเราผักเปื่อยมาเราพี่น้องเอ้ย โอ้ผักขมแก่แต่ย่านคักเด้อ ใส่หลายขมเกินนี่กินบ่ได้เด้พี่น้องให้ขมพอดีพอดีกับผักขมอ่อน โอ้โหรั่วอยู่ บ่ได้กินแต่โดนสิแซ่บอยู่ดอกคือ เอาที่ไม่จะขาวปล่อยผักขมมันแตกครับ มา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 พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เทใส่พวกเขาดอก มื้อนี้กิน สามสี่คนครับโดยผู้อยู่เฮียนพี่น้องบ่ได้มีทีมงานมื้อนี้ มีทีมงานใหญ่ๆนี่เทใส่พวกเขาบ้าเอ้ยลูกโดด เอา นี่ผักแกงขมนี่ มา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 บัดนี้